สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะ FC เก่า FC ใหม่นะคะ วันนี้แอดมินก็มีแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ เพื่อนๆจ๋า3นอยเนาะมาแบ่งปันเช่นเคยจ้า ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำจ้า เดี๋ยวเรามาสรุปผลของฮานอยวันที่ 6 กันก่อนนะคะ เลขกำลังวันเนาะ จะมี 1 มี 3 มี 7 มี 6 และมี 8 นะคะ รางวัลพิเศษออก 048 และ 31 นะคะ 048 31 เนาะ048 นะคะ เลขเด่นไม่มานะคะ เลขเด่นหลุดไปนะคะ 048 เลขกำลังวันมา 8 นะคะ ส่วนตัวเจาะก็หลุดไป เอ้ย ตัวเจาะเข้าค่ะเพื่อนๆจ๋า เลขกำลังวันไม่มาแต่ ตัวเจาะเข้านะคะ 48 ค่ะเพื่อนๆจ๋า 48 ตรงๆเนาะ นะคะ ตัวเน้นให้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ส่วน 31 นะคะ เลขกำลังวัน 3 มานะคะ มี 3639 นะคะ ส่วน 31 ไม่มีเนาะ แต่เลขกำลังวันมา 3 และ 1 นะคะ อันนี้ เข้าแต่ 3 เนาะเพื่อนๆจ๋า เข้าแต่ 3 จ้า ส่วนนะคะ ส่วนรางวัลปกติเนาะ728 นะคะ 728 เลขกำลังวัน 7 มานะคะ 7 ตัวหน้าเนาะเพื่อนๆจ๋า เอาเลขเด่นค่ะ 7 มาเนาะ วิ่งรูด 7 มาค่ะ เลขกำลังวันมี 7 นะคะ มี 7 มี 8 นะคะ ส่วนตัวเจาะ 2882 ไม่มีนะคะ อันนี้ก็หลุดไปค่ะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เลขล่างเนาะ15 นะคะ เลขเด่นไม่มานะคะ เลขกำลังวันมา 1 นะคะ ส่วน 15 หลุดไปนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ VIP นะคะ 147 เนาะ เลขเด่น 7 เข้านะคะกำลังวัน 7 มานะคะ 1 มานะคะ ส่วนตัวเจาะ 47 เนาะ มี 48 ค่ะเพื่อนๆจ๋า47 ไม่ถึงเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ หลุดเนาะเพื่อนๆจ๋าหลุดค่ะ มี 46 48 เนาะ ส่วน 12 นะคะ เลขเด่นไม่มาเลขกำลังวันเข้า 1 นะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดไปค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เข้าแค่คู่เดียวเนาะเพื่อนๆจ๋าเนาะ เดี๋ยวเรามาตามต่อวันที่ 7 กันนะคะ วันที่ 7 เดือน 6 64 นะคะ 6 คู่เด่นเช่นเคยนะคะ 6 คู่เด่นเนาะ เลขกำลังวันนะคะ มี 0 นะคะ มี 3 นะคะ มี 4 มี 5 และ 6 นะคะ ส่วนตัวเด่นจ้า ตัวเด่นเนาะเพื่อนๆจ้าตัวเด่น ตัวเด่นนะคะมี0เด่นก่อนนะคะเด่นก่อนเนาะ เด่นมีเด่น0นะคะ เด่น4เด่น6นะคะ เพิ่มเด่น9ด้วยนะคะ6กับ9คือตัวเดียวกันค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่แอดมินจะลงให้เนาะบางครั้งเพื่อนๆก็นึกไม่ถึงเนาะว่ามี9ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนๆจ๋า ส่วนชุดเด่นเนาะชุดเด่นค่ะ มี0 4นะคะ มี5 2มี4 6 6 2 5 4ไปกลับทุกครั้งนะคะ3 4ชอบตัวไหนก็ตามนะคะเพื่อนๆอย่าลืมไปกลับนะคะ ส่วนตัวกันเนาะ9 6นะคะ4 2 6 0 6 3 2 0นะคะ และ5 6ตัวเลขอาจมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเนาะเพื่อนๆค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ เดี๋ยวแอดมินเน้นให้เนาะ52นะคะ34นะคะ46นะคะ62จ้า ส่วนนะคะส่วนชุดกันเนาะชุดกันนะคะ96นะคะ20เนาะเพื่อนๆจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจทางช่องของเรานะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีจ้า ก่อนจากการแอดมินก็ขอกำลังใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ